วันนี้ก็มากับคณะ
เล็กๆใช่ไหม
ของคุณเมืองการอ้าวไปไหนกันจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวเราจะ
กำลังจะไปรับกาแฟค่ะ
ที่นั่งกระเช้าเจ้า
ไปกินกาแฟแล้วทำไมต้องมายืนรอเป็นกลุ่มอะไรกันอย่างเงี้ย
ทานกาแฟ อ่ะก็นู่นไงคะพาหนะมาแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะดูสิ
นี่นี่นี่
นะฮะ
เราไม่ได้เดินข้ามหรือว่าพายเรือข้ามไปเราข้ามกระเช้าเจ้าค่ะ
เฮ้ย โอ้โห
แต่ว่า
โอ
รู้สึ
้
เราเรา
กคนคนเมืองการตื่นเต้นมากเลยนะ
คนเมืองการตื่น
เรา
ไม่มี
เต้นค่ะ ไม่เคยเห็นค่ะของเรา
ไม่มีใช่ไหม
ใช่
มีสกายวอล์ก
ไม่เคยนั่งกระเช้า ไม่เคยนั่งกระเช้า
อ่า
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
เรามีแต่สกายวอล์กค่ะตอนนี้เรามาเจอกัน
เคยใส่แต่คอ เคยใส่แต่เคยใส่แต่คอ
กระเช้าแล้วฝรั่งตื่นเต้น
เคยใส่แต่คอกระเช้า
ใช่ อยู่บ้านใส่แต่คอกระเช้า
อ่าไปไปเดี๋ยวเดินเราเดี๋ยวขึ้นมาดูเป็นยังไงบ้างเออไป
เออไปเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปดูอารมณ์กัน
ไปไปไป
น้องสาหร่ายมีเปล่าเนี่ยพนมทวนมีเปล่า
ไม่มีจ้า
น้อง
ไม่มี
โอ้
อ่า
ทำไมมัน
เป็นไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวสลับกล้องหน่อย
ตื่นเต้นเลยค่ะ โอ้ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลย
ขึ้นขึ้นมาตอนแรกนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่า
ตื่นเต้นอ่ะ
ได้ไหม
มันมั่นคงไหม
ไม่ไม่ค่อยมั่นคงเลย
เสียวอยู่ค่ะ
อ่า
อ่ะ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 
ฝั่งไหนหนักกว่า
อ่า
ไปแล้วจ้าตอนนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้ว
อ่าปิดปิด อ่า ไปแล้วครับไปแล
แล้้
ว
วโอ้โห
ก็ความรู้สึกเหมือนแบบมันโยกโยกๆนะครับ
ทำไมเสียงดังตื่นเต้นกันขนาดนี้
เออ
เฮ้ยแต่นิ่งนะนิ่งนิ่ง
ดูสิครับ
เอางี้ก่อนวันนี้เรามาใครมาใครพาเรามาดีกว่า
ทอทอทอ
อ่
อ่
สำนักงาน
า
า
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เอ่อไปไหนเขาจะพาเราไปไหนบ้างครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ เราเพิ่งจะ
อืม
ที่
ไปศูนย์ศิลปาชีพมา
อ่าใช่ครับ
ก็เลยต้องบอกว่าภูมิใจในความเป็นไทย
ใช่
อืม
แม่
นะคะ
ของเราดำอันนู้นลอยวิวเลยอ่ะ
อืม อืม
รู้สึกจะมีอยู่สอง
อันนี้สวนไปสวนมานะ
แต่นิ่งแต่นิ่งแต่นิ่งมากนะคะ
คนนะคะยกเว้นพี่แจ็ค
นิ่งมากต้องบอกว่านิ่งมากนะคะ
ใช่ใช่
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ก็อีกสักครู่นะครับ
ไม่หวาดเสียวเลย
เราก็จะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็จะมาพบร้านกาแฟที่อยู่บริเวณนี้นะครับอ่า
เออ
มันดีมากๆเลย
คือคนเมืองการดีใจนะครับไม่มีไม่มีใช่ไหมตื่น
ดีใจไหม
ไม่มีครับ
เต้นตื่นเต้น
ใช
เมือง่การมีแต่แพงค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้เอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใจเย็นๆมันไม่ได้จังหวะเขา
ก็เบรกไม่ให้กระแทก
โอ้ยมาดามเซียวหลาย
โอ้กลับไปหน้าฝนค่ะ ข้ามแม่น้ำแม่กลอง
เอาไปทำบ้าง้
ถึงแล ว ปลอดภัย
เราที่เหนือสกายวอล์ก
ไม่ ข้ามข้ามข้ามตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควเสียวห้าบาทอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊ค
อ่ะ เอาเย่หน่อยเย่หน่อยถึงแล้วเย่หน่อยเย่
อ่าไปเย้
โอ้โห
เด้งได้ด้วยอ่ะ
ตื่นเต้นกันจริงๆ
เด้งได้ด้วยอ่ะเต้นมากครับ
โอ้โหไปครับ เดี๋ยว ไปดูกันต่อว่า กาแฟฝั่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ารสชาติดี อยู่ติดกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาซะด้วย
เหนือนะ
หาว่า